ยังตายไมไปที่นั่นด้วยซ้ำนู่นนั่นบุ๊กจ้ายับอกนะนีตัวคนติดคนไปใครสิฉันเก่งรักษาโบนัสฮ้จอลไปยุ่งกับใครมาลยุ่งกับซาดิดีใครจอลไปสาดิก็ไปขันน้กันเลยยังคนเดียว